สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวครูเฟิร์นเย้วันนี้นะคะเฟิร์นมีขนมแสนอร่อยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ลิ้มลองกันค่ะ นั่นก็คือ แทนแทนแทน ไดฟุกุไส้สตรอเบอรี่ชาเขียวนั่นเองค่ะ ซึ่งเฟิร์นนะคะจะบรรยายสรรพคุณให้ฟังนะคะ ข้างในสุดนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ไซส์จัมโบ้ค่ะ แล้วก็หวานฉ่ำกรอบอร่อยแน่นอนนะคะ แล้วก็มีไส้ชาเขียวนะคะ
Okay.
ไส้ชาเขียวเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆนะคะ รู้สึกได้ถึงไปอยู่ญี่ปุ่นเลยแล้วก็ทำให้มีความหอม มีความหวานนะคะ ส่วนข้างนอกสุดนะคะ ก็เป็นแป้งที่แบบนุ่มนิ่ม เวลาเพื่อนๆนะคะ ทานเข้าไปเนี่ยจะละลายในปากเพื่อนๆ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลิ้มลองรสชาติที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆนะคะ ขึ้นสวรรค์แน่นอน ส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยเฟิร์นก็คัดสรรมาอย่างดี แล้วก็ทำแบบพิถีพิถันออกมาจากใจเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนครัวครูเฟิร์นกันได้นะคะ
Okay.